สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้างภาพ AI นะครับ ในโปรแกรม Google slides เวอร์ชันปี 2025 มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกก็มาที่ตัว Google slides ของเรานะครับ จากนั้นนะครับมาที่ด้านขวา นี่นะครับ ดูรูปกล้วยนะครับ คลิกรูปกล้วยนะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้มาเลือกที่ รูปภาพนะครับผมมาทำการเลือกที่ขนาดภาพนะครับว่าต้องการเท่าไหร่เช่น ผมจะเอารูป แนวนอนนี่16:9มี1:1 16:99:16นะครับผมจะรูปแนวนอนนะครับ จากนั้นผมมาเลือกตรง นี้นะครับรูปแบบเขาจะมีให้เลือกนะครับ ว่า ต้องการภาพแนวไหนนะครับเวกเตอร์รูปร่าง cyberpunk สีน้ำภาพถ่ายสมมุติผมเอา vector art นะครับทีนี้ผมจะพิมพ์ว่าAI สมมตินะครับ สั้นๆแค่นี้นะครับลองกดสร้างดูนะครับผม เดี๋ยวเขาจะสร้างภาพให้กับเรานะครับแล้วเราสามารถ นำมาใช้กับตัวสไลด์ได้นะครับผม รอสักครู่นะครับ นี่ครับผม เขาทำภาพให้นะครับปึ๊บอะ ผมคลิกที่ภาพนะครับที่เขาทำให้ จากนั้นจะมีคำว่าแทรก เห็นไหมครับมีแทรก ผมกดแทรกนะครับปึ๊บมาแล้ว เห็นไหมครับปึ๊บเรียบร้อยแล้วได้ภาพแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำภาพนะได้ภาพอะไรก็ลองสร้างดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ